<laughs> ทำไม skin มันสวยจังเลยอะแบบ
<laughs> ทำไม skin มันสวยจังเลย
สวยกว่าอันที่ผมเสียตังค์
บอกแล้ว skin มันของมันต้องมีอากิ
I believe I can fly. I believe.
ตอนนี้ช่อง AiiRKi Channel มีระบบผู้ติดตามรายเดือนแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครนะครับสนับสนุนแอร์กิ150 บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์เจ้าแอร์กุยหน้าชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์บน YouTube และที่สำคัญนะครับผมแอร์กิจะทำการส่งของที่ระลึกให้เพื่อนๆทุกคนในทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณมากนะครับ
โอ
เกมนั้น้ไงเกมที่โดนตีจนน่วม
เออ
<laughs> ด่านโบสอะอันเตอร์สุสานครับ
ใต้เล็กบ้านดินใต้เล็กบ้านดิน
ผมเกิดประตูโบสถ์
อันเตอร์สุสาน
ใต้เล็กบ้านดิน
ใต้เหล็กบันดิน
ไม่
เฮ้ยมันตึกตักใต้เหล็กบ้านดินวะ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ประตูมาแล้วบอลไม่เล่นด้วยหรอกผมจะวิ่งไปโบสถ์เล็กนะ
เอาว่ะ บอลบอล
วิ่งไปโบสถ์เล็ก
เหี้ยแล้ว
มันหาผมไม่เจอว่ะเดินดูจุกเด็ก มาผมว่ามันค่อยๆคืบคลานมาทางโบสถ์เล็กแล้ว มาแล้วมันเข้ามาในโบสถ์เล็กแล้ว
เอาว่ะ
ผมพาเข้าโบสถ์ใหญ่นะไม่อยากจะอยู่ใกล้ไอ้ตัวนี้
อืม
อย่าเข้าวาร์ปนะวาร์ป
ได้สิ พี่หนีก็ได้
ไม่โอเค
เหมือนจะไม่ตามผมนะน่าจะไป
พี่อยู่ผมเอง
เฮ้ย
หาเหยื่อคนใหม่แล้ว
เอ้า
อ่ะจริงเหรอ
<chuckles> เขามา
กำแพงแกะกำแพงแกะ
ตกใจ
กำแพงแกะโดนแล้ว เอาแล้ว
กำลังเปิดวาร์ปอยู่พอดี
เอาว่า
ผมฉีกไก่มากปิปเปอร์นะบอลปิปเปอร์
โอเค
แวะมาส่งดาวค้าบบบแด่วมาดู
เตะบอลบอลปิปเปอร์
เฮ้ยเขาดักอ่ะ
ย้อนหลังงง
150 ดาวเอวาน่าไปมาส่งดาวเดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้เลยขอบคุณครับขอบคุณ150 ดาวนะ
เขาโยนระเบิดรัวๆเลยอะ
คุ้มคลั่งเฮ้ยทำไม มาถึงจุกเด็กเลย
กำลัง เดี๋ยวผ่านไปสุสาน
ไปไกลจัด
ใช่
เขา
เขาตามเบลยาวๆปักปิปเปอร์อีกทีหนึ่งแล้ววะ
ตาม
ได้โพลันทองเอากดโกดโพสผมแล้วได้ skin ทองแล้ว
ปักปิปเปอร์100
ใช่เหรอ
ครั้งเอาเลยปิปเปอร์สีทอง เกมนี้ปักปิปเปอร์เยอะมาก
เหมือนมีคนเล่นอยู่สุสาน
มันก็จะคือเทเลอร์สีทอง
<laughs> เทเลอร์สีทอง จริงๆมันควรจะมีให้แบบอันนี้นะซื้อ skin interface เกมอะไรเงี้ย เป็นเทเลอร์ช็อคสีทอง
เออ
เทเลอร์ช็อคสีชมพู เขายังเล่นแถวจุกเด็ก
เฮ้ย
ปั่น
อ้าวไม่ได้ไล่ใครแล้วนี่เปลี่ยนเป้าแล้ว
อยู่บ้าน
ไล่อยู่ไล่เบลอยู่สุสาน
นี่
มันไม่ค่อยประชิดตัวเท่าไหร่บอลบอลอ่ะมันไล่แบบโซนแบบตามไม่ทันอ่ะ
เบล ตายแล้ว เบลกำลังจะตาย
เขาอยากได้แม่เหล็กแล้วเปล่าเอาว่าน้องเบลโดน
<chuckles> ไปด้วย
ครบไว้ครบไว้
ครบไว้ครบไว้ครบไว้ เดี๋ยวจะตีให้หนึ่งที
โอเค
ไป เข้าไหมเข้าไหม เอาวะแม่เด็กก็มาดูอีกทีนึง
ดูดให้อีกหนึ่งจังหวะ
<chuckles> เขาเปลี่ยนคนเลยหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนยังไปไหนไม่ได้
ตามเหมือนเดิมมันจะเอานักบวชหญิงหรือเปล่า ตึกตักมันแวบๆอะ
จริงๆคือตั้งแต่บอกว่าจะไม่ออกประตูจะไปออกหลุมก็คือไม่ได้ออกประตูอีกเลยตายสองตาติด
ต้องการนี้ได้ออกแล้วแหละจริง
เออตานี้ต้องได้ออกแล้ว
เฮ้ยทำไมเขายังไล่อยู่
เฮ้ย เออเขาไล่ไป
เขาตามไปอยู่นี่ขนาดดูไป2 step แล้วนะ
เขาอยากได้จริงจัง
เขาอยากได้มากเลยอ่ะ
พี่นาอยู่ตรงไหน
อยู่ประตูบ้านเล็ก
ประตูบ้านเล็ก
ปั่นอยู่ประตูบ้านเล็ก
เดี๋ยวจะไปหา
จะไปในทันใด
ผมปั่นอยู่ตรงหลุมประตูบ้านเล็กอ่ะ
หึ อ๋อโอเคโอเคตรงจุกเด็กใช่ไหมจะไปหา
ใช่
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ
จะไปยืนดู skin พี่หนูนา
เอาอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดี โอ้โห
ชูชู
เบลจะตายแล้ว
ที่ถืออยู่นี่อะไรอะเขียง หั่นหมู <laughs> ทำไม skin มันสวยจังเลยอะแบบ
<laughs> ทำไม skin มันสวยจังเลย
สวยกว่าอันที่ผมเสียตังค์
บอกแล้ว skin มันของมันต้องมีอากิ
ไอ้แต่ของอันแรกมันมักจะดีที่สุดเสมอแอร์
เออ
เบลพี่ติดนะ
โอเคติดเลย <chuckles>
เรามายืนแบบยืนอู้
เอาว่ะ แล้วอยู่ได้เปิดประตูด้วยนะ
ใช่เขาไหวกันอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปออกบานนู้นกันดีกว่า
เฮ้ยไม่พี่จอกหลุมหลุมอยู่ไหนอยู่นี่ป่ะ
ไม่มี
สุสานไม่มีอ่ะ
เอ้ยอยู่แอกิโกหกพี่อีกแล้ว
เอามีเหรอ <laughs> เมื่อกี้ผมยังไม่เห็นเลย
เบลเล่นอยู่กลางโบสถ์อ่ะใช่ไหม
กลางโบสถ์กำลังไปจุกเด็ก
อ่ะกำลังเป็นจุกเด็กด้วย
ใช่
วิ่งมาแล้วตึกตัก
ขอมองหน้าหน่อย
มองหน้ามองหน้าลงมองหน้า
ตาแดง
พี่นาวิ่งไปมองเลย
หนูนาต้องไปรอที่หลุมอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ตาย
รอหลุมอยู่
ทางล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 ง เออลุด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 
งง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 
มีลูกเปล่า เฮ้ย
พี่ยังไม่มีรูปอะเบล
ลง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 ขอลงลง
ผมแดงเปิดแล้ว
เฮ้ยมันโมโหแล้วโมโหแล้วมันรู้แล้วว่าตัวนี้คือตัวที่ ไม่ควรปล่อยให้มายืนตีหน้า
วุ่นวาย
กลับกลับกลับ
ตาแดงตาแดง
อ้าว
ตาแดง
อ้าวอีกเล่นแล้ว
เอ้า
แย่แล้วงานคนเปิดประต
ไม่ได้ลงอีกแล้ว
ู
ไม่ได้ลงหลุมอีกแล้วครับผม
อ้าวโบสถ์เล็กยังไม่เปิดเหรอ
ตีปิ้วยังก็ยืนเล่นกันอยู่
ยังไม่ได้เปิด
<laughs>
เอาไป
ยืนเล่นกันอยู่ไม่ได้เปิด
อย่างเงี้ย
กลัวเกมไม่ระทึกขอโล่งๆขอโล่งๆขอโล่งๆ
เออ โอ้ไม่ตื่นเต้น
ตีปิ้ว
โคตรหลอน
มันจะไปอุ้มแล้วว่ะ
ตูยังไม่เปิด
เฮ้ยพาไปนั่งไกลจัด
เปิดประตูให้
เปิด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 
ไปห้องวีห้องวี
ไม่ถึงไม่ถึงหลุดหลุดหลุดก่อน หลุดก่อนหลุดก่อน
<chuckles> เฮ้ยจะหลุดแล้วไม่
รูดรูดรูด
พี่บอยผมบีไทย
หลุด
เออ
เฮ้ย
ตีอีกจังหวะหนึ่งไง ไปเลยไปเลยไหลยาวไหลยาวน่าจะถึงอยู่
สิบ 60
ถึง
70
หนูนาถ้าอยากออกหลุมก็
ใช่
ไปออกหลุม
พี่นามีรูปวาดหรือเปล่า
มีอ่ะ
วิ่งไปออกหลุมวิ่งไปออกหลุมไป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 ออกหลุม
ตายแดงแล้วตายแด งแล้ว
ก็
ออกไปให้หมด
บอลบอลเศร้ากับสิ่งนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนวาดรูป
ตีแบบจับได้ตีหลุดจับได้ตีหลุด
มีเอฟเฟกต์วาดรูปด้วย
เฮ้ย ทำไมมันรูปลีโออะ เป็นรูป
เดี๋ยว
ลีโอเอ็กคาลิเบอร์
เดี๋ยวไม่ได้ออกเดี๋ยวไม่ได้ออก
เฮ้ยรูปอะไรอ่ะน่ากลัวจังเลย ตาขาวๆดำๆอ่ะ
รู้อะไรก็ไม่รู้นะกลัวเขาไม่รู้ด้วยว่าฉันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเขากดยอมแพ้เดี๋ยวไม่ได้ออกนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอดออกเดี๋ยวอดออก
เออ
จะได้มองตอนพับไม้
เดี๋ยวจะได้มองไม่ได้มองอะสิกลัวจะแบบเกิด
ฮันน่าจะเกชานะ
เครื่องเกชา
ผมประตูสุสาน
เอาเหรอ ผมว่าฮันอยู่ตรงเกชาบ่อลอยกระทงน่ะ
จริงเหรอ
เดา
เฮ้ยบอลบอลเดินมาจากสุสานเจอผมไหมเนี่ย
เอาเหรอ
อ้าว
ออกมาจากผมอยู่ตรงบ้านปีนไอ้บ้านกลางแบบนั่นแหละ บอลบอลเหล็กว่ะ ตามเปล่าวะ
โอเคงั้นนี่จะได้ปั่นบ้านริม
มีเครื่อง
ตามเปล่าวะ
อุ้ยนี่มันพี่บอย
หนึ่งใช่ไหม อีกเครื่องมีปะ
ไม่รู้ตามไหม
ใต้ดินบ้านริมนะ
ตามว่ะ
เอาแล้วเสาหลักแห่งการช่วยเหลือโดนไล่
เสาหลัก
เฮ้ยผมว่าผมรอดว่ะ
เสาหลักคิกเกอร์
จริง
เอ้ยมีคนส่งทางลอดมาให้เราอ่ะ
ไกลอยู่ไกลอยู่
ใช่
แต่ถ้ายังไม่เทเลก็ไม่ควรเข้าว้าว
เฮ้ยผมรอดสบายมาก ผมขึ้นรถราง และบอลบอล มันขึ้นมาด้วย
ขึ้นมาเปล่า
<laughs> มันขึ้นมาด้วยทำไมบอลบอลไม่นั่งบอลบอลยืนอ่ะ
โดน
สุภาพบุรุษเออยืนบนรถ
อ่าเหรอ
มันบอลเว้นที่ให้คนชรา
ยืน อยู่ข้างหลังสุดเลยไม่นั่งด้วย
เว้นที่ให้เด็กและคนชรา
แย่แล้วว่ะมาเครื่องงูแล้ว
เดี๋ยวมีวาร์ป
ตรงไหนนะ
ไปตรงกำแพง
โอเคสวยงามมาก
ออกมาแล้วเห็นเลย
อากิแต่วาร์ปมาใต้ดินนะ
ได้เลย
มีวาร์ป
ไม่ผมไม่ได้เข้าวับใหญ่
ดีดีวาร์ปใหญ่มาใต้ดิน
ตีไปแล้ว
ผมกำลังพาบอลบอลมาหาพี่บอย
ตรงนี้ใต้ดินนะตรงพี่บอยตรงพี่อ่ะ
มันน่าจะเปลี่ยนเป้าและแอกิหนูนาระวังนะบ้านริมอ่ะ
<laughs> มันบอกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า
โอ้โหโดนดูดมาโคตรไกล
เฮ้ยบิน
I believe I can fly.
เจ็บจัด
บินขึ้นฟ้าเลย
เจ็บจัดเจ็บจัด
หลุดแล้วบอกนะ
เอากลับมาหาผมว่า
ว่ะ
ไม่ได้
ไฟมาอีกรอบแล้วรถไฟมาอีกรอบแล้ว
อะไรมาโยนระเบิด โอ้โหบิงยัดเลย
เฮ้ยแม่งบิงเลยว่ะ แม่งบิงยัดเลยว่ะ
ไม่เปลี่ยนวะ
อ้าวเฮ้ย
แถวนี้ใต้ดิน
เปลี่ยนวะ
เปลี่ยนเฉยเลย
แอร์กี้อยู่ตรงเครื่องมาเปล่า
โมโหเครื่อง
ไม่ชอบใจเหรอ
ใช่ ต้องการจิตรกรรักษา
ได้
เขาเล่นกันตรงหน้าบ้านตรงนี้เองอะ
แป๊บเดียว
เอาแล้วมันเก่งขึ้นแล้วมันมีระเบิดมือ
เวรกรรมแม่งเซตแม่เหล็กดูดไว้
เสาเหล็กคลิกเกอร์ต้องไปแล้ว
เครื่องนั้นนะคาไว้อยู่อะเครื่องนั้นนะคาไว้อยู่
ได้เดี๋ยวไปให้
ได้ได้เดี๋ยวไปซ้ำให้แอปไปช่วย เอ้ยเหรอ อืมเดี๋ยวพี่ไปซ้ำเดี๋ยว
เบล
อยู่ไหน
จิตรกรเป็นผู้หญิงทำไมใส่กระโปรง
มีวาร์ปยัง
เป็นผู้หญิง
จิตรกรเป็นจริงๆเป็นผู้หญิงแต่ปลอมตัวเป็นผู้ชาย
โอ้ เนียนมากเรียกไม่ออก
ใช่เคยดูบ่าว อะไรนะชื่ออะไรนะเจ้าฮะอะ
เจ้าฮะ
เฮ้ยตามผมอยู่ตามผมอยู่
เจ้าฮะ
ไม่รู้จัก
อุ้ย อุ้ยทำไมใจเต้นอ๋อโอเค
ตามผมอยู่
เขากดระเบิดมือใส่พี่บอยวะ
เจ้าฮะไอ้นี่ไงอะไรนะ ที่ผู้หญิงแล้วแกล้งปลอมตัวเป็นผู้ชายอ่ะชื่ออะไรวะ
หนึ่งจังหวะพี่บอยหนึ่งจังหวะ
ละครไทยอ่ะ
หนึ่งจังหวะเหรอ
อุ้ยไปแล้วปลิว
โอเค เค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  เปลี่ยนคนได้ยังไง
ก็ หายเลย
เปลี่ยนแล้วมึงเฮ้ย
ไม่เปลี่ยนหรอก
ไม่
ไม่เปลี่ยนว่ะ
มันจะเอา
มันดัก
เฮ้ย
เอาว่ะสลับสเกล
สลับ
มีตรงไหนบ้างที่ปั่นกันอยู่
ชั้นสอง
ปั่นเครื่องโง่
ชั้นสอง
กับเครื่องโง่
พี่บอยเล่นตรงไหนวะเนี่ย
มาช่วยสอง
ได้เลยเดี๋ยวไปช่วย อุ้ยรถรางมาแล้ว มีระเบิดมือดักตรงหน้าต่างด้วย
ระเบิดมือยังไม่กดอีกเหรอ ไม่ไหวแล้ว
ลงไหมลงไหม
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม้ไม้ โคตรเถื่อน
เออ
เออ
เข้าถึงว่ะ
เข้าถึงจัดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ้าวเฮ้ย อ๋อเพราะว่าระยะมันไม่ได้ใช่ไหมมันเลยแบบ
ผมว่าต้องตีเอาหลุดเฉยๆมันไม่สามารถ
มันเลยหลุดไว เออเข้าใจ
ฟิลเหมือนแม่เหล็ก
โอเค
เครื่องเท่าไหร่แล้วอ่ะ
นอตันอะ
80 80ใจเย็นๆนะ
เมื่อกี้ก็คือแบบเดินไปงัดหน้ามันแบบโจๆเลย
สู้เขาสู้เขา
หนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ
โอ้ย95แล้วเหรอ
เอ้ยพลาดพลาดพลาด
ติดได้ติดเลย
เก้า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 
ติดได้ติดเลยติดได้ติดเลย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 ไม่มีตาแดงไม่มีตาแดง
เออ
ยืนนิ่งแล้วอ่ะยืนนิ่งแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออยืนนิ่งแล้วอ่ะ
สักทีได้สักทีไอ้เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
เฮ้ยไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้วโมโหเต้นดีโมโหเลยของขึ้นมีแรง
ไม่แดงไม่แดงไม่แดง
เออไม่แดงแต่ว่าประตูเปิดยัง
จังหวะนี้มองหน้าเลยพี่นะ
ประตูก่อนประตูก่อน
มาแล้วตามมาแล้ว
ประตูเสร็จแล้วประตูเสร็จ
ประตูเปิดอยู่ประตูเปิดอยู่
ประตูเสร็จแล้ว
เด็กจะเสิร์ฟ
ตีเอ้า cancel cancel
โอ้โห
<laughs> ตี cancel ได้ด้วย โอ
เรียบร้อ้ย
เฮ้ยตีแล้วคือแบบไอ้นี่เลยเหรอ cancel เลยเหรอ
เออใช่ cancel ก็เหมือนหมูป่าชนอ่ะ
เพื่อน
แล้วหายเลยวะ cooldown
ชนพุ่ง
แคนเซิลวาร์ป
พุ่งเออหายเลย cooldown หายเลย
โอ้โหน่าเกลียดจัด